สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้ก็สิพามาปรุงปลาร้ากันเนาะ ปลาร้านี่ก็ใส่เกลือแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ก่อนจะใส่เกลือก็มาทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะเนาะ ล้างให้เรียบร้อยสะอาดสามน้ำนะคะ แล้วก็มาหมักเกลือใส่เกลือไว้นะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือนี่ก็เอาสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะ สูตรโบราณพ่อแม่พาเฮ็ด ปลา 5 ถ้วย ปลา 5 ถ้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาใส่เกลือ 2 ถ้วยเนาะ 2 ถ้วย เฮามาจับเบิ่งนี่ค่ะ ปลาก็กำลังดี กำลังแข็งอยู่ ใช้ได้อยู่ค่ะพี่น้อง สำคัญหอมค่ะ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ กลิ่นบ่เหม็น ก็มีความคาวของข้าวปลาร้าเนาะ บ่ทันเป็นเนาะ อันเฮ็ดไปสองไหน้อย เฮ็ดหลายก็มันกินบ่ทันเนาะ แต่ตัวแดงมากค่ะเพื่อนๆ ปลา 5 ถ้วย เกลือ 2 ถ้วยเนาะ แล้วเราก็จะมาปรุงเนาะ ใส่หยังกันแน่ ปรุงปลาร้าเด้อ ปรุงให้ปลาร้าหอม ใส่ก็สิใส่สับปะรดนะคะ ใส่สับปะรดกับห้ำอ่อน ห้ำอ่อนนี่เฮาก็มาคั่ว คั่วจนหอมเลยพี่น้อง ลำเฮาก็มาคั่วนี่ มันคืออะไรพี่น้องนี่ ห้ำอ่อนนี่ค่ะ มาคั่วจนเหลืองจนหอมเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่ามาใส่โลดเด้อค่ะ บางท่านเพิ่นก็ใส่โลดเนาะ อันนี้มาคั่วจนหอมค่ะพี่น้อง คั่วหอมแล้วจั่งเอาลงใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ เราก็จะใส่ลำลงไปนะคะ ใส่ลำลงไป น้ำนี่แล้วแต่คนชอบเด้อพี่น้อง หนึ่งทัพพี สองทัพพี ใส่ไปสามทัพพีพูนๆ ก่อนเด้อค่ะเด้อ คนก่อนค่ะ นี่เราก็คนนะคะเพื่อนๆ คนว่ามันจะได้ประมาณไหน แต่ปลาร้านี่หอม ใส่ลำนี่จะหอมมาก หอม ลำอ่อนนี่จะหอมมากค่ะเพื่อนๆ สูตรพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ สมัยโบราณเนาะ เพิ่นก็สิเอาปลาหมักใส่เกลือไว้ แล้วแต่สะดวกเพิ่น 2 เดือน เดือนกว่า 3 เดือน แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิวาง เพิ่นก็จั่งมาใส่ลำอ่อน ลำอ่อนของเฮานี่ เฮาก็ไปซื้อมาแล้วก็มาร่อนเอาแต่อ่อนๆ มาเลือกเอาแต่อ่อนๆ พี่น้อง เลือกเอาแต่อ่อนๆ มานะคะ เลือกเสร็จแล้วเฮาก็จั่งมาคั่วค่ะ แต่ปลานี่ก็หมักไว้ให้ดีก็เป็น 2-3 เดือนก็ได้ หรือว่าเดือนหนึ่งแล้วแต่คนสะดวกเนาะ ค่ะ คนไปค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้าเนื้อเข้าเกลือค่ะ นี่รู้สึกว่าน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่สามทัพพีพูนๆ น้อยอยู่ ก็สิใส่อีกทัพพีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสี่ทัพพีพูนๆ นะคะ ก็สิพอค่ะ เพิ่มหน่อยหนึ่ง สี่ทัพพีพูนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปค่ะ คนเข้าไปพี่น้อง คนให้มันได้เนื้อได้หนังมัน มันก็จะเพิ่มความหอมของมัน ปลาร้านี่ หรือว่าปลาแดกบ้านเฮาเนาะ ครบปีเด้อพี่น้อง ครบปีถึงมาปรุงอาหาร มาเฮ็ดกับข้าวว่าซั่น มันก็สิคาวเนาะ กลิ่นความคาวของมันสิแฮง เฮาก็เฮ็ดให้มันเป็นคักๆ เฮาไปซื้อตามตลาดบ่อันนี้หรอก ปลาร้าเขาสิจาง เขาเฮ็ดเดือนเดียวเขาก็มาขาย เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทัน ปลาร้าบ่เป็น ว่าง่ายซะ เฮาเฮ็ดเองนี่ปลาร้าจะหอมมากค่ะเพื่อนๆ หอม ปรุงปลาร้าเองนี่หอมมากค่ะ ปรุงสูตรโบราณ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง สูตรโบราณ โตกะแดง บาดเฮาก็สิมาใส่สับปะรดนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย สับปะรดเฮาก็สิเอาใส่ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ สับปะรด ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ทำไม ใส่ให้มันหอมเด้อพี่น้องเด้อ สับปะรดนี่ใส่หอมเด้อค่ะ ถ้าเราไปใส่ตอนแรกที่เราหมักปลาร้าแม่นบ่ ปลาร้าเราก็สิโตเปื่อยไว ตอนนี้มันบ่เปื่อยแล้ว มันแข็งโตแล้ว มันเป็นแล้ว ปลาร้ามันเกลือเข้าไปเคลือบในร่างกายมัน มันก็เค็มเนาะ ได้ความเค็มของเกลือ ปลาเราก็บ่เปื่อย ถ้าเราไปใส่ปลาร้า ใส่สับปะรดพร้อมนี่ ปลาก็สิเปื่อย ก็สิเละ ถ้าคนชอบปลาเละนี่ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าโบราณบางคนเขาหมักแล้วนี่เดือนหนึ่งเขาก็เอามาตำ ตำ เขาก็จั่งมาปรุงแบบนี้ แต่ว่าอันนี้บ่มักตำ มักส่ำนี้ ปลาก็สับ สับเรียบร้อย สับมา โตหนึ่งสามชิ้น หอมพี่น้อง ดมเบิ่ง หอมค่ะ สับปะรดก็ 10 ชิ้น หอมมาก ใส่หลายมันก็เปื่อย ใส่ส่ำนี่พอดี 10 ชิ้นก็พอพี่น้อง สับปะรดนี่เราล้างออกมาตัดออก ใส่ทั้งเปลือกทั้งไส้เลยพี่น้อง แล้วเราก็สิได้ปลาร้าหอมมากพี่น้อง ไขออกมานี่ เวลาเราเฮ็ดปลาร้านี่ ปลาร้ากับข้าวเรานี่ ถ้ามันได้ขวบปีนี่ โอ้ย ใส่แกงหรือว่าใส่ต้มน้ำป่นนี่หอมมากพี่น้อง ถ้าเราอยากใส่ส้มตำ เราก็ไปปรุงใหม่อีก ไปเติมน้ำปรุงใหม่ ต้มอีก ปรุงนั่นปรุงนี่เนาะ อันนี้มันเป็นสำหรับปลาร้าปรุงใส่แกงค่ะเพื่อนๆ ถ้าได้ขวบปีเราก็จั่งตักไปเฮ็ดปลาร้าส้มตำเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดปลาร้าส้มตำเดี๋ยวมื้อหลังก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮ็ดปลาร้าใส่แกงก่อน ใส่แกงเฉยๆ ค่ะ นี่แหละเฮาก็อันนี้ สูตรนี้พอดีเลยพี่น้อง ปลา 5 ถ้วย เกลือ 2 ถ้วย เกลือ ถ้าเกลือพูน ปลาร้าก็ต้องพูน ปลาก็ต้องพูนนิดๆ ค่ะพี่น้อง นี่แหละมันก็ได้ส่ำนี่ งามปานหยังพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเก็บลงไว้ เก็บลงไหเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขียนไว้อยู่ ว่าเดือนใดเดือนใด ว่ามันสิครบขวบ เฮาก็สิเขียนไว้ พอเฮาเอาปลาลงไหปุ๊บ เฮาก็เขียนไว้แม่นบ่ สิได้ฮู้ว่าขวบปีมันมื้อใด ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกินบ่แม่นเฮ็ดขาย เฮ็ดประจำ ปีละสองไหน้อย ไหหนึ่งก็ประมาณ ได้ดอกพี่น้องจัก 4-5 โล ไหหนึ่งต่อหนึ่ง ปีละครั้ง เฮ็ดเอาพี่น้อง เฮาเฮ็ดนี่เฮาฮู้ว่าใส่อะไรบ้างแม่นบ่ ใส่อะไรที่น่าทำ น่ากินแม่นบ่ เฮาก็ฮู้ว่าใส่หยัง อันใดสมควรใส่ บ่สมควรใส่เนาะ สำคัญนี่โตปลานี่พี่น้อง มันสิแข็ง นี่ มันได้เกลือมันพอดีนี่แข็งพี่น้อง แข็งเป๊กเลย เกลือเขา เกลือนี่ก็ใส่ดอกเกลือเด้อค่ะเด้อ ใช้ดอกเกลือ ไปตลาดบอกซื้อดอกเกลือ เขาก็สิจัดให้ เขาก็เอามาใส่เลยค่ะ ปลา 5 เกลือ 2 สูตรโบราณโบราณเฮาเนาะ โบราณเราพาทำก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง ใส่สับปะรดได้ความหอม ได้ความอร่อยพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดพี่น้องไม่ยากนะคะ ทำไว้ปีละไหสองไหเล็กๆ ไม่ต้องไปซื้อเขา ซื้อเขาสำคัญ ย้านแมงมงแมงวันลุยนี่แหละเนาะ แมงวันตอมนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดเองนี่แมงวันไม่มีเลยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ เห็นบ่ล่ะ โตปลาก็งามปานหยังค่ะพี่น้อง โตปลาพอดีพอดีสำหรับตักใส่แกงเนาะ ตะแกรงมากรองตักใส่แกงนี่งามปานหยัง ลองทำนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆ ค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ